F S I ก็คือเป็นเครื่องเทอร์โบนั่นเองรถปีนี้แล้วรถอย่างเงี้ยถ้าดูแลไม่ดีรถมันจะโทรมประมาณนี้แล้วกันไม่เบิ้ลเยอะเดี๋ยวเจ้านายว่าเอา อย่างเฟี้ยวนะครับ Audi ที ที เปิดประทุนนะครับนี่ไงมาคันนี้ไปบอกเลยว่าแฉะนั่นน่ะสิอะไรแฉะนะครับผมนะบอกเลยโคตรเฟี้ยวนะเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมนะ Audi ที ที คันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับผมนะค่าตัวไม่ถึงล้านค่าตัวไม่ถึงล้านครับลูกค้าแล้วย้ำเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากสภาพโคตรดีไมล์แค่ ห้าหมื่น โลมาเลยดีกว่าทีละจุดนะเริ่มจากพวงมาลัยครับผมนะเป็นพวงมาลัยสามก้านตูดตัดหนังแดงครับผมนะแล้วก็ตัวกรเขาเนี่ยทำเป็นคาร์บอนเคปรานะครับนะสวยๆเลยนะมีแผ่นชิปด้านหลังด้วยนะท่อเพาะด้วยนะครับเสียงท่อประมาณนี้แล้วกันไม่เบิ้ลเยอะเดี๋ยวเจ้านายว่าเอาแล้วต่อครับผมนะส่วนของโซน่านี่ก็จะเป็นแอร์แบ็กตัดลงมาเป็นช่องเก็บของนะครับผมนะข้างในก็ระบุกำมะหยี่เรียบร้อยแล้วก็มีไฟนะคือตอนกลางคืนคืนหยิบของหยิบของเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะจอกลางเป็นของ Kenwood นะแอร์ออโต้เรียบร้อยครับผมนะเกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกตินะครับนะใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับผมนะเป็นเครื่อง ที เอฟ เอส ไอ เรียบร้อยนะจ๊ะนะแล้วอันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์หลังก็คือเป็นตัว ducktail หลังไฟฟ้านะเปิดขึ้นมาแล้วอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นเปิดปิดประทุนนะครับผมนะอันนี้ก็เปิด wing wing หลังตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะแดงนะสี red wine นะครับผมนะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาสภาพดูลมกิ๊บๆเลยดูเด็กบางคนตะเข็บยังไม่ล้มเลยนะแล้วคันนี้ก็มีพรมมาให้สองชั้นนะเจ้าของเก่าเขาดูแลเรื่องความสะอาดนั่นเองนะครับผมนะใส่ใจเรื่องความสะอาดดูแลรถดีครับคันนี้นะเจ้าของเก่าดูแลรถมาพอสมควรเลยเพราะว่าปกติถ้ารถรถปีนี้แล้วรถอย่างเงี้ยถ้าดูแลไม่ดีรถมันจะโทรมนะครับผมแต่อันนี้บอกเลยว่ากริบเลยนะครับไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคันนี้อันนี้เป็น Audi ที ที นะครับผมนะปี สองพันสิบ นะตัวเครื่อง ที เอฟ เอส ไอ เรียบร้อยนะเป็นตัวหลังคาเปิดประทุนหรือว่า Convertible นั่นเองนะครับผมนะโฉมหน้าของ Audi ที ที เขาเนี่ยก็สปอร์ตอยู่แล้วนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่ๆตัดหมอกมีครบนะรถจะเป็นโซออดโหลดเตี้ยหน่อยคันนี้เจ้าของเก่าเขาก็ติดแม็กมาให้ครับลูกค้านะแม็กเลขอบ สิบเก้า ส่วนยางนี่ยางคอนติปีใหม่ๆเอาไปเลยสี่เส้นยกชุดนะครับผมนะไฟเลี้ยวหูกระจกก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านหลังก็เป็นท่อคู่ด้วยนะครับนะนี่ก็เป็น wing ไฟฟ้าหรือ ducktail นั่นเองนะเป็นสปอยเลอร์ไฟฟ้านะครับสวยคันนี้สวยเอาห้องเก็บสัมภาระถ้าอยากจะเปิดให้ดูอยู่แต่แบบมันเก็บได้นิดหน่อยเอาพูดตรงๆมันเก็บได้นิดเดียวนะไม่ต้องไปดูไปหรอกไปดูห้องเครื่องกันดีกว่ามาคือเปิดมาเป็นโช้คค้ำนะครับผมนะแล้วนี่เห็นไหม Audi Turbo ไอ เอฟ เอส ไอ ก็คือตัว ที เอฟ เอส ไอ ก็คือเป็นเครื่องเทอร์โบนั่นเองเป็นเครื่อง สองพัน เบนซินนะครับลูกค้าตามนี้ผมเลยนะมาดูความเดิมของเขาดีกว่าสติกเกอร์เดิมทุกจุดน็อตไม่เคยขยับนะครับผมนะพวงเพจทุกอย่างอยู่ครบนะไม่มีชนไหนไปความครับลูกค้าคันนี้ใครหารถสปอร์ตไว้ขับราคาไม่ข้ามล้านจัดได้จัดพี่คันนี้ Audi ที ที ปี สองพันสิบ ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นค่าตัวเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้านะใครอยากดูคันจริงเข้ามาได้เลยครับผมนะที่โชว์รูมรถดรีมคาร์หรือว่า search ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมนะ Audi ดรีมคาร์นะเราจะพบข้อมูลทั้งหมดเลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ